สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับเป็นไงพี่อาร์ตอุ้ยทำไมพี่อาร์ตไม่มีสร้อยคอล่ะสร้อยคอไปไหน
เหมือนสร้อยคอทั้งทีมเป็นผมอยู่ที่เขาคนเดียว
สร้อยคอหาย
สร้อยคอหายโอ้ยแย่เลย
ไม่มี เราก็ไม่มีตังค์ซื้อสร้อยคอด้วยสิ
อืมแย่เลยทำยังไงดีงานก็จะเริ่มแล้วไม่มีสร้อยคอใส่เนี่ย่
ใช อีกหนึ่งชั่วโมงงานเริ่มเองก็ไม่มีสร้อยคอใส่หรอก
เออ ผมไม่มีสร้อยคอใส่ พี่ฟุกพอจะมีสร้อยคอสักเส้นไหม
มันไม่มีครับ
แต่พี่ฟุกก็ไม่มีเนาะไม่ทำยังไงดีพี่อาร์ตไม่มีสร้อยคอใส่ทำยังไงดีพี่ฟุก
ไม่มีเนี่ยห้างเยอะหาซื้อได้เลยเนี่ย
อ๋อ ห้างเยอะแยะเนาะโอ้
เออสร้อยคอมีเต็มเลยห้างเจ้าอย่างนี้เต็ม
แต่แต่แต่มันจะไม่ทันแล้วดิพี่ฟุกจะแบบไม่มีสักเส้นเลยเหรอ
พี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่มีสักเส้นเลยครับพี่ก็มีเอาพี่ก็ใส่เท่าที่มีนะ
โอ้ย อ๋อเท่าที่มี
เอาจริง
ทำไงดีบอลพี่ฟุกก็ไม่มี
แต่เหมือนทั้งทีมไปโถมอยู่ที่เขาคนเดียว ใช่
ออกมาทั้งบ้าน
โอ้โหแล้วประเด็นคือเพิ่งกลับมาจากฮอ
ออกมาทั้งบ้าน เพิ่งกลับมาจากเซ็นทรัลนี้ใช่ไหม
ใช่เพิ่งแต่งเสร็จ
โอ้ยแย่เลย
เพิ่งกลับมาจากฮอ
เออ โอ้ยพี่อาร์ตพี่ฟุกบอกว่าไม่มีเสียใจด้วยนะ
ไม่เป็นไร
เออก็ก็ไม่ต้องมีน้ำใจให้กันบ้างก็ได้แหละ
ทานน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง พี่น้องบอกเลยว่านอกจากพี่พี่แล่น
สวัสดีครับผม
โอ้ผมเงินก็ใส่
เงิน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 
เงิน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 งองอเงิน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  แบบใดครับแบบใดแบบใดถึงใจพวกเจ้าเห็นว่าไปต่อมองงานจังซีอื้ออื้ออื้อมาไปนี่โอ้ของแท้ เดนมาร์กสวัสดี เอฟ ซี จากเดนมาร์กขอบพระคุณนะครับ Thank you very much from Denmark โอ้ยมาเมืองอุดรธานีห้องนี่เป็นเมืองของสามีฝรั่งหลายเนื้อนั่นกับแม่ไปก็ได้ผัวฝรั่งคือกันนั่นละ แต่แรกกำเนิดเกิดเป็นผู้ใหญ่บ้านที่แล่นออกมาปากประแดกแบบนี้นะครับผมก็เรียนอยู่โรงเรียนบ้านหมากแข้งโรงเรียนบ้านหมากแข้งนะครับผมจบม สาม นะครับแต่ละใหญ่อยู่ที่แลนด์จนตอนนี้กลับมาอยู่บ้านเขาแล้วนะครับผมอ้าวฟังพี่บ้านที่แลนด์แล้วนอกจากพี่บ้านที่แลนด์ลองแล้วแดนเซอร์ก็ต้องลองเพราะว่าทุกคนมีความสามารถไปเลยครับอาจารย์นักดนตรี มา ให้ใครนี่เห็นว่าสุยังสากกระเบือยังเรือรบ อะไรมา ถึงมาบอลเออ
แล้วก็โตเกียวมิวสิคสวัสดีครับ มาขอเสียงพี่น้องอุดรหน่อยเร็ว ปวดหัวกินยาแล้วก็หายปวดตามร่างกายนวดไปไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนคนไข้หายเมื่อยแต่
มี โอ๊ยเตรียมเขียงมากตอนนี้
มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอกช้ำ
เขียงขามาได้
เจ็บปวดกับคุณใจดำอยากให้ไอ้มาหนวดมาคล้ำให้น้องแน่
หนวดให้ให้มา
เจ็บตรงนี้ปวดตรงนี้เจ็บตรงนี้ใส่เนื้อได้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บดีใจอยากให้ไอ้ใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บอีหลีอยากให้ไอ้ใส่เป็นคนแก่ยกออกมาตัวได้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้ปวดตรงนี้เจ็บตรงนี้ใส่เนื้อได้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บดีใจอยากให้ไอ้ใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บอีหลีอยากให้ไอ้ใส่เป็นคนแก่ยกออกมาตัวได้แน่ โอ้ยกดจุดให้น้องแน่ เฮ้ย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 
ยืนมาได้เด้อพี่น้องมันบังเบิด
ขอลองเด้อกินข้าวแล้วจะตดคือกันเด้อยืนท้องมามันแคบเด้อมื้อนี้
อายุพี่น้องโยก ไอ้เอ้ยเจ็บมองได้สมุนไพรเอาดูเจ็บที่ใจบ่จะได้บ่ฮู้ น้องอายจ้า ไอ้เอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้ไอ้คำเบิ่งเจ็บเทิงเทิงเทิงเจ็บเทิงใจ ต้องเฮ็ดแนวใด
กะลงไปนวดที่ละลามันเจ็บมองไหนละลาบีบท่านมันก็ดู
เจ็บมองนี่ครับผม
มองนั่นมองนั่นมองนั่นเออ
โอ้มองนี่เหรอ เอาเมียผู้ใหญ่บ้านเมียผู้ใหญ่บ้าน
แม่เราสิกีดแม่เราเก่งเกี่ยวกับภาษาชนเจ้าของ แต่ว่าแม่ผู้บ้านกับแม่อะไรเออแม่เราประกล้าศกินว่า
ปวดหัวยาเราก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอกเธอ
เฮ้บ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  ไปไป
เจ็บปวดกับคนใจดำอยากให้ไอ้มันนวดมาครั้งให้น้องนะ
นวดให้แน่
เจ็บตรงนี้ว่าปวดตรงนี้ว่าเจ็บตรงนี้ใส่นวดได้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอ้ใส่กดให้แน่เจ็บอีหลีไม่เจ็บตรงนี้อยากให้ไอ้ใส่เป็นคนแก่ยกออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้ว่าปวดตรงนี้ว่าเจ็บตรงนี้ใส่นวดได้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอ้ใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้ว่าเจ็บอีหลีอยากให้ไอ้ใส่เป็นคนแก่ยกออกมานวดให้แน่โอ้ย กดจุดให้น้องแน่
เก้า
เฮ้ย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 
เรียบเราอะไร
เดาแห้งๆเอาเอฟ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ตรงซักไหนก็ต้อง
น้องแม็กเดาแห้งๆลูกคุณแม่ชอบไม่ต้องกลัว เดาแห้งๆหน่อยแห้งๆต่ออายุของนะ ต่ออายุยังไงเฮ้าเร็ว